สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 มิถุนายน 2566 สถานการณ์ของเซ็ตนั้นก็บวกกลับขึ้นมานะครับ หลังจากที่ คุณพิธานะครับได้ไปออกรายการ เรื่องเล่าเช้านี้ ในโซเชียลนะครับแล้วก็ พบปะพูดคุยอธิบายให้คุณสรยุทธ์ก็ได้ถามแทนประชาชนนะครับว่าเซ็ตทำไมถึงลงนะครับคุณพิธาก็บอกว่า เซ็ตลงเพราะว่านักลงทุนต่างประเทศนั้นทยอยขายนะครับเนื่องจากว่าไม่มีความมั่นใจใน การจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็จัดตั้งนานเกินไปนะครับ คุณพิธาก็บอกว่าไปเล่าให้เขาฟังหรือว่าไปพูดเจรจาให้กับ หลายๆท่านที่เป็นนักลงทุนได้ ทราบนะครับก็เลยมีความเย็นหรือก็ว่ามีความเชื่อใจขึ้นมานิดหน่อยนะครับราคาเซ็ตก็เลยบวกขึ้นมานะครับ 8.21 นะครับจุดนะครับอยู่ที่ 1,529.61 จุดนะครับถ้าเกิดไม่มีการเจรจาหรือพูดจากันนะครับราคาของเซ็ตมันก็จะร่วงลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เห็นว่าประเทศไทยนั้นมันมีรักษาการหรือสุญญากาศนานเกินไปนะครับซึ่ง มันก็จะเลยไปถึงเดือนกรกฎาแล้วก็เลยไปถึงเดือนสิงหานะครับซึ่งก็จะได้ตัวนายก ที่แท้จริงนะครับซึ่ง มันจะได้หรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้ซึ่งนักลงทุนต่างประเทศก็ยังคงเข้าใจว่า มันจะ เป็นสุญญากาศไปนานๆนะครับก็จะทำให้หลายๆอย่างนั้น มีการเซ็นการอะไรนี้ยุ่งยากหรือว่าที่อยู่นี้ก็ อาจจะแอบเซ็นไปก่อนล่วงหน้าอะไรพวกนี้นะครับ ถึง นโยบายต่างๆนะครับ ซึ่งนโยบายของคุณทิมพิธานี้ก็ น่าจะเป็นส่วนที่เกิดประโยชน์กับทุกภาคส่วนนะครับเพราะว่า ถ้าเราดูจากการวิเคราะห์การพูดคุยแล้วก็การระดมความคิดเห็นเนี่ย เขาน่าจะสามารถปรับปรุงประเทศให้ดีๆขึ้นนะครับแล้วก็ จะเห็นว่า ค่าเงินบาทคือค่าการขึ้นเงินเดือนนะครับเงินเดือนจะ400เท่าไหร่หรือเขาก็ไม่มีใครสนใจนะครับปัจจุบันก็มีการย้ายไปที่เวียดนามเพราะว่า เวียดนามเขาก็มีการสนับสนุนถ้าเกิดคนเข้ามาทำเขาก็ คือเขาก็อาจจะช่วยในการที่จะช่วยจ่าย ค่าต่างๆให้กับ นักธุรกิจที่เข้ามาทำนะครับซึ่งการโกงกินนะครับก็ ลดน้อยลงกว่าประเทศไทยนะครับประเทศไทยก็ เนื่องจากมีจีนสีเทาท่านก็เห็นแล้วว่า มันมาครอบคลุมแล้วก็ทำให้ประเทศชาตินั้นเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะไปสแกนดู Money In นะครับ ว่า Money In Money Out ของเรานั้นมันจะส่งผลโดยตรงกับราคาหุ้นนะครับแล้วก็ค่าจ้างของไทยจะสูงหรือแพงเนี่ย โดยปกตินักลงทุนหลายท่านก็จะไม่สนใจเพราะว่าสิ่งที่เขาสนใจหลักๆก็คือว่าถ้าเกิด ลงทุนไปแล้วเนี่ยจะต้องไปจ่ายนู่นไปจ่ายนี่ไปจ่ายค่าขนส่งไปจ่ายค่าอะไรต่างๆนานาเนี่ย ในการขนส่งสินค้าออกนอกประเทศ หรือมีปัญหาต่างๆทางการเมืองมาเนี่ย เขาก็ไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นเอาประเทศที่ลงเพราะเขามีเงินลงทุนอยู่แล้ว เขาต้องใช้เงินให้เกิดประโยชน์ที่สุด เพราะฉะนั้นเมื่อเงินเกิดประโยชน์ที่สุดก็เขาก็หาประเทศที่เกิดประโยชน์และสบายใจที่สุด เขาไม่สนใจหรอกว่าเขาจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น ขอให้คุณเก่งจริงแล้วก็ทำได้จริง เพราะฉะนั้น เขาก็ลงทุนได้นะครับ ดังนั้นนะครับก็เลย ขนทั้งแรงงานขนทั้งโรงงานขนทั้งอะไรออกนอกประเทศไทยไปหลายเจ้าแล้วเหมือนกันนะครับ ดูสถิติที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเจ้าที่อยู่นี่ก็ เราก็ต้องช่วยเหลือกันต่อไปนะครับ เดี๋ยว ถ้าคุณทิมพิธาเขาสามารถ ที่จะยึดเก้าอี้ได้หรือทำ ยึดจากลุงได้นี่ก็เราก็ลุ้นกันนะครับประเทศชาติจะร่ำรวยเท่าไหร่นะครับ หรือว่าไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังลุงเนี่ยมันไม่ต้องการให้ประเทศชาติร่ำรวย มันเพื่ออะไรครับ เพราะไม่งั้นมันก็จะลด มันจะได้เงินภาษีที่ลุง จะต้องแบ่งให้เขาเนี่ยลดน้อยลงไปนะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็พิจารณาเอาเองนะครับถ้านักทุนเราไม่ได้บูลลี่ใครนะครับ ทีนี้เราก็กลับมาที่เรื่องของ Money Out นะครับ Money Out วันนี้นะครับ มีเงินออกนะครับ คือเอาเงินขายทิ้งงั้นเถอะครับ ขาย MAKRO ทิ้งนะครับที่ 132 ล้านนะครับ โดยที่มี value อยู่ที่ 300 กว่าล้านนะครับสำหรับ MAKRO นะครับ MAKRO ก็ จากที่เราดูข่าวต่างๆ ก็ยังคงไม่มีข่าวดีอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตัวนี้เป็นตัวแรกที่นักลงทุนให้ความสนใจว่าจะขายออกขายทิ้งนะครับในจังหวะที่ตลาดนั้นกำลังฟู่เฟืองหรือเฟื่องฟู หรือมีความเชื่อมั่นกลับคืนขึ้นมาในช่วงสั้นๆนี้นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่า MAKRO หรือมาโคเนี่ย ไม่มีความสำคัญกับตลาดใดๆนะครับ จะเห็นว่าเขาขายทิ้งแต่ว่าตลาดก็ยังคงบวกนะครับสำหรับ ตลาดเราวันนี้ก็บวกอย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่าบวกไป 8.21 ซึ่งถ้าเราจะมาไล่ดูนะครับว่าไอ้ตัวไหนที่ไม่มีความสำคัญกับตลาดนะครับ เราก็มาดูที่ Top Money Out นะครับ Money Out ออกไปตั้งกี่ล้านนะครับ 132 ล้านบาท ซึ่งไม่มีผลกระทบใดๆต่อตลาดนะครับ ก็เป็นตัวแรกนะครับสำหรับ MAKRO นะครับ เราก็เข้าไปดูว่าเขาจะลง 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลดลงไป 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลดลงไป1 เดือนที่ผ่านมาก็ยังลดลงไปอีก ตอนนี้ก็ลดลงไปต่ำกว่า เส้น200วันนะครับ ก็หมายความว่าราคาก็จะต่ำลงมาที่ linear regression ด้านล่างตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น MAKRO ก็โอกาสที่จะลงมาที่ 33 บาทก็เป็นไปได้นะครับ ก็รอรับที่ 33 บาท แล้วมันก็จะดีดกลับขึ้นไปชนเส้น200วัน แล้วก็ย่อแล้วก็พุ่งไปชนขึ้นไปอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับในการชนเส้น200วันนี้มันจะต้องมีการย่อตัวนะครับ มันต้องมีการย่อแล้วก็ก่อนที่จะสะสมพลังพุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับ MAKRO นะครับราคาเขาจริงๆก็ ตอนแรกถ้าเกิดเขาไม่ร่วงลงมาเขาจะสวิงขึ้นไปที่ประมาณ 38 บาท หรือ 39 บาทนะครับสำหรับ MAKRO ถ้าร่วงลงมาแบบนี้ แสดงว่าราคาเขาจะร่วงลงมาที่ 33 บาทนะครับท่านก็รอรับที่ 33 บาท เพราะท่านเห็นว่าตัวนี้มี volume เข้าเยอะเป็นสีเขียว ก็หมายความว่าราคานั้น ขายออกขายทิ้งกันซะส่วนใหญ่นะครับ เห็น MACD RSI ชี้ลงใช่ไหมครับ MACD ก็ชี้ลงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ตระหนักว่าเมื่อเงินออก หลายๆ นักลงทุนเห็นพ้องต้องกันว่า ไม่เอาไว้แล้ว เพราะนั้น ก็ต้องมาพิจารณาแต่ละอย่างนะครับ ว่าเขาทำไมสาเหตุถึงต้องลงอย่างนี้นะครับ เราก็ ลองไปดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูแค่ F45 นี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้เลยนะครับ ว่าเขา เพราะอะไรนะครับ เพราะนั้นเราก็ลองหาดู F45 ของตัว MAKRO นะครับว่า ทำไมเขาถึง มีการดำเนินงานที่ขาดทุนหรือว่ามีราคา ของราคาหุ้นนั้นร่วงลงไปนะครับ ซึ่งเราก็กำลังค้นหาอยู่นะครับ หา ตั้งนานกว่าจะเจอนะครับ ก็ต้องดูนะครับ F45 นะครับว่า เขามีผลงานการดำเนินงานอย่างไรนะครับ ในปีนี้นั้นนะครับ ก็มีกำไรขึ้นมานะครับ มีกำไรมา 100,000นะครับ ก็ถือว่ามากขึ้นมานะครับ เดิมปี 65 นั้นทำกำไรมาได้ 2 ล้าน ปี 66 นั้นก็ทำกำไรขึ้นมาได้2ล้าน1นะครับ ซึ่งถ้าเป็น กำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับอยู่ที่ 0.19 ส่วนปีนี้นั้นอยู่ที่ 0.20 นะครับ เพิ่มขึ้นมา 0.1 นะครับ นี่ก็คือ รายงานล่าสุดของตัว MAKRO นะครับ หรือ MAKRO นะครับ ถ้าเกิดว่า ในปีถัดไปทำกลับขึ้นมาไม่ใช่ในปีถัดไปครับในไตรมาสถัดไป ถ้าทำกำไรได้ต่อเนื่องราคาก็จะสวิงดีดกลับแล้วเปลี่ยนทิศทางของ linear regression sideway up ขึ้นไป เพราะนั้น เราก็ยังมองว่าเขายังคงมีโอกาส เพราะฉะนั้นซื้อในขณะที่คนกลัวนะครับ ซื้อหุ้นในขณะที่ทุกคนกลัว แล้วต้องซื้อในจังหวะที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นรอไว้ที่ 33 บาทจะดีที่สุดนะครับ ถัดมานะครับ JMT นะครับ JMT ก็ลักษณะของ 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 12.50 นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 1.90 และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป 0.62 แสดงให้เห็นถึงความไม่สม่ำเสมอ หรือความไม่มีเสถียรภาพนะครับ ก็แสดงว่านักลงทุนนะครับไม่ไว้วางใจในอะไรสักอย่างหนึ่งของตัว JMT นะครับ ราคาก็ร่วงลงมา โดยมีเงินออกไป 128 ล้านนะครับ โดยมี value อยู่ 682 ล้านบาทนะครับ ตัวนี้มี PE อยู่ 33 เท่านะครับ มี yield อยู่ 0.54 แล้วก็มี EPS อยู่ 0.31 แล้วก็มีการปันผลอยู่ 0.59 นะครับสำหรับราคา 40 บาท ซึ่งมากกว่าปตทที่ราคา 30 บาท แต่ปันผลที่ 0.7 นะครับ ถ้าเราจำกันได้นะครับ ถ้าเราดูจากคลิปก่อนหน้ามานะครับ ก็จะเห็นว่าราคานั้นมันเกิน over ของปตทไปนะครับ fundamental ของปตทก็ต่ำกว่านี้นะครับ ต่างๆ ดูว่าปตทนั้นยังคงทรงคุณค่ากว่าเยอะนะครับ JMT ก็เป็น JMT Network นะครับ ก็ ทำเกี่ยวกับ 3 ประเภทนะครับ ธุรกิจเร่งรัดจัดหนี้บริษัทให้บริการว่าจ้าง สถานการเงินนะครับ ผู้ประกอบการต่างๆนะครับ JMT นะครับ ธุรกิจบริหารหนี้นะครับ แสดงว่าช่วงนี้เก็บหนี้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องให้อภัยเขาหน่อย แต่ว่า ประเด็นก็คือเราก็ต้องรอจังหวะให้เขาลงมาต่ำแล้วก็คือพวกนี้เขารับซื้อหนี้หรือเอาหนี้มาจัดการก็น่าสนใจนะครับ ก็เหมือนกับจับเสือมือเปล่า แต่เขา ต้องขยันในการทวงนะครับ ถ้าทวงได้ก็ได้ แต่ถ้าทวงไม่ได้ก็ไม่มีกำไรนะครับ แสดงว่าช่วงนี้ก็น่าจะทวงไม่ได้ เพราะไม่มีใครที่จะรอดพ้นโควิด แล้วเอาเงินสดมาจ่ายให้นะครับ นั่นก็ จะต้องดูนะครับว่าเขาสามารถที่จะ บริหารหนี้หรือ จำกัดหนี้ได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ราคาของเขาก็ดูเหมือนว่าจะสวิงไปด้านข้างนะครับ ก็โอกาสที่จะไปสวิงที่จุด ด้านบนสุดนะครับ ก็คือเขาหลังจากที่เขาแตะตรงนี้เรียบร้อยเขาก็ต้องมาแตะฝั่งนี้นะครับ เป็นไปตามจังหวะของการเคลื่อนที่ของ pattern ของราคาอย่างที่เราเรียนให้ทราบนะครับ ช่วงนี้ก็เห็นว่าราคานั้นจะค่อยๆ sideway ลงมาก่อนนะครับ แต่สุดท้ายเราก็จะต้องมาแตะที่ฝั่ง ด้านบนสุดนะครับ ฉะนั้น เราก็ดูแล้วว่า ต้องรอเข้า JMT ในจังหวะที่เหมาะสมนะครับ ถ้าเขายังคง sideway ด้านข้าง ราคาไม่ร่วงลงมา หรือว่าราคายังคงมาแตะด้านบนสุดนี้ก็ อาจจะเป็นจุดให้รอก่อนนะครับ จุดที่เหมาะสมนะครับก็คือจุดที่เขา ร่วงลงมาต่ำกว่าเดิมก็คือประมาณสัก 22 บาทนะครับ จุดที่เหมาะสมในการที่จะเข้านะครับ เพราะตอนนี้ราคาเขาอยู่ที่ 40 บาทนะครับ เราต้องรอให้เขาลงมาที่ประมาณสัก 22-23 บาทนะครับหรือ 26 บาทนะครับ อาจจะดูว่าเอ๊ะทำไมมันลงมาตั้งครึ่งหนึ่งเลยเหรอ เป็นไปได้หรือเปล่า อันนี้ท่านก็ต้องรอดูนะครับว่ามีโอกาสเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบถึงโอกาสที่เขาจะลงไปที่จุดต่ำสุดที่เท่าไหร่ ท่านก็ รอช้อนนะครับ ซื้อในขณะที่ทุกคนกลัวนะครับ อันนี้คือเหตุผลในการลงทุนนะครับ ถัดมานะครับ HMPRO นะครับ HMPRO นะครับ ตอนนี้ก็ เงินออกไป 69 ล้านนะครับ แล้วก็มี value อยู่ 98 ล้านนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้นะครับ3เดือนที่ผ่านมาบวกไป 0.73 1 เดือนก็ลบไป 2% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 1.43% นะครับ มี PE 28 เท่า มี yield อยู่ 2.73 แล้วก็มี EPS อยู่ 0.12 แล้วก็มี DPS อยู่ 0.21 นะครับ ในราคา 13 บาท 13 บาท 13.80 นะครับ วันนี้ก็ลบลงไป 0.10 นะครับ ถ้าเราเข้าไปดูในการเคลื่อนตัวของราคานะ ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นต่ำกว่าเส้น2ร้อยวันนะครับ ต่ำกว่าเส้น2ร้อยวัน และการเคลื่อนที่ของ MACD ก็ยังคง sideway down นะครับ ราคาก็ยังคง sideway down ทั้ง RSI ทั้ง MACD นะครับ แล้วก็ volume นะครับ แสดงให้เห็นว่าตอนนี้เขาไม่เอากันแล้วนะครับ คือเขาจะไม่เอา HMPRO ในช่วงเวลานี้ เพราะฉะนั้น จังหวะก็คือเขา ต่ำสุดเขาขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อย จังหวะถัดมาก็ต้องลงมาต่ำสุด เพราะฉะนั้นท่านก็รอ จะต้องรอช้อนในจังหวะที่ ลงมาที่ 13 บาทนะครับ แล้วมันจะ sideway ขึ้นไปแล้วก็ไปชน ก็ย่อตัวอีกครั้ง แล้วก็ก่อนที่ย่อพุ่งขึ้นไปนะครับ จากก็รอดูในไตรมาส 2 คาดว่าจะทำกำไรฟื้นคืนกลับมาได้นะครับสำหรับ HMPRO นะครับ ราคามันก็จะลงมาที่ 12-13 บาทก่อนนะครับ ท่านทุนต้องรอนะครับ รอให้ได้นะครับ ทนให้ได้นะครับ จังหวะของมันเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็เรียนให้ท่านทุนได้ทราบกัน อันนี้ก็คือ 3 ตัวนะครับสำหรับ Money Out นะครับ เราจะไปดู Money In กันบ้างนะครับ ว่าตลาดฟูฟ้าแบบนี้ตัวไหนที่เป็นตัวนำนะครับ ก็จะเป็น KTB นะครับ อยู่ วันนี้นะครับมี มัดเม็ดเงินนะครับเข้ามา 390 ล้านบาทนะครับในหุ้น KTB นะครับ ซึ่ง ถ้าดู 3 เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป 12% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 6% และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 1.57% นะครับ มี PE น้อยนะครับ 7.63 แล้วก็มี yield อยู่ 3.557% แล้วก็มี EPS อยู่ 0.72 มีการปันผลอยู่ที่ 0.68 ค่า Fundamental ที่ ดูดีนะครับสำหรับ KTB นะครับ ดูข่าวต่างๆก็ยังคงไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ก็ยังคงอาจจะต้องแนะซื้อหรือ overdo oversell กันไปก่อนนะครับ เครดิตบูโรนะครับเป๋าตังต่างๆ ก็ ยังคงยึดมั่นแล้วก็ยังคงใช้จ่ายนะครับตัวนี้น่าจะอยู่ได้ด้วยกระเป๋าตังนะครับในแอปกระเป๋าตัง มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้ใช้ให้เลือกประกอบนะครับ ก็น่าจะมีส่วนที่ทำกำไรให้กับตัว KTB ได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นราคาวันนี้ก็บวกไป 0.30 นะครับ ราคาอยู่ที่ 9.40 เราเข้าไปดูนะครับว่าจังหวะของเขานั้น ราคาก็ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ เดิมทีก็จะเห็นว่าตอนแรกจังหวะของ KTB ดูไปสักก่อนหน้านี้ประมาณสัก 5 อาทิตย์นะครับ ราคาเขาเหมือนจะ sideway down แต่ตอนนี้เขา sideway up ขึ้นมานะครับแล้วก็ค่อยๆพยายามที่จะสร้างตัวเองขึ้นไปที่ราคา 23 บาทนะครับ เข้าใจว่า KTB จะไปที่เป้าหมาย 23-24 บาทนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ MACD นั้นก็ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ RSI ก็พุ่งขึ้นไปเกือบจะชน overbought นะครับ แล้วก็แม้ว่านะครับ volume นั้นเขาเข้าออกออกนะครับ มีการขายซะส่วนใหญ่แต่ราคานั้นดูเหมือนว่าจะพุ่งขึ้นไปชนด้านบนของ linear regression นะครับ เมื่อชนเสร็จแล้วถ้าเกิดเขายังคง sideway ขึ้นไปได้อยู่ราคาก็จะค่อยขยาย linear regression ให้กว้างออกนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาไม่สามารถที่จะชนต่อไปได้ราคาร่วงลงมาเขาก็จะร่วงลงมาตรงราคา 17 บาทนะครับ 17.39 หรือที่เส้น2ร้อยวันนะครับเราก็จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ก็เป็นจังหวะให้เก็งกำไรในจังหวะที่2นะครับ ถ้าเกิดเขาย่อตัวลงมา อันนี้ก็คือตัว KTB นะครับในการเคลื่อนที่ของราคานะครับ ตอนนี้ก็คือว่ามีเม็ดเงินเข้ามา 390 ล้านนะครับถัดลงมานะครับปตทวันนี้พุ่งบวกขึ้นมาได้นะครับ หลังจากที่น้ำมันโลกนะครับมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นมานะครับออกขึ้นมานิดเดียวแต่ว่าราคาเขาก็เปลี่ยนแปลงกระเถิบขึ้นมานะครับสำหรับปตทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูในเหตุการณ์ของเขานะครับ Fundamental ของเขานั้นมี PE เพียง 9.17 นะมี yield อยู่ 6.67 นะครับ แล้วก็มี PE มี EPS อยู่ที่ 0.9 0.98 นะครับ แล้วก็มีการปันผลอยู่ที่ EPS อยู่ที่ 0.7 นะครับ ก็คือเราก็ทราบกันตั้งนานนะครับว่าเขาก็มี Fundamental อยู่เพียงเท่านี้นะครับ แต่ว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างเราก็อาจจะดูเปรียบเทียบกับหลาย ๆ ตัว หลาย ๆ ตัวที่เรา ลงทุนไปนะครับว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับทีนี้เราก็จะเข้าไปดูการเคลื่อนตัวของเขานะครับ ราคาของเขาเดิมทีก็จะเป็นจังหวะค่อย sideway down ลงมา ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีดกลับขึ้นมาพร้อมกับราคาของเซ็ตนะครับถ้าเซ็ตบวกบวกขึ้นมาปตทก็บวกขึ้นตามนะครับ แต่ถ้าเราดูโดยการที่เขาเคลื่อนตัวก็คือเมื่อเขาลงมาต่ำสุดเขาต้องขึ้นไปสูงสุดแตะด้านบนนะครับ เมื่อแตะด้านบนเสร็จก็ต้องลงมาแตะจุดต่ำสุดด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะต้อง sideway ลงมาด้านล่าง เพราะฉะนั้นรอที่ 28 29 บาทนะครับท่านนักลงทุนที่อดทนรอได้ราคาต่ำๆยังคงมีขึ้น แล้วก็จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะว่าดูท่าทางของราคานั้นมันจะขึ้นได้ประมาณชั่วคราว แล้วก็การเคลื่อนตัวของเซตนั้นก็จะขึ้นได้ประมาณชั่วคราว เพราะว่ายังคงมีเขาเรียกอะไรนะมีวิบากกรรมต่างๆ ที่ให้จะได้เจอในอนาคตอันใกล้นี้นะครับว่าจะจัดตั้งนะครับหรือจะแต่งตั้งนะครับนายกรัฐมนตรีของไทย ได้หรือเปล่าคุณพิธาจะได้เป็นนายกหรือเปล่านะครับเพราะว่าสสก็ออกมาเคลื่อนไหวนะครับบอกอย่างงู้นบอกอย่างนี้บอกจะมีคนเข้ามาโค่นล้ม จะปะทะกันอะไรพวกนี้ต่างๆนานาซึ่งเราก็มีบอกว่าคุณพิธานั้น มีอเมริกาอยู่เบื้องหลังซึ่งจริงๆแล้วเขาไปเรียนที่อเมริกามาเราก็ต้องรู้จักคนนู้นคนนี้เคยพูดเคยคุยกันแล้วก็ปรึกษากันอะไรต่างๆนานานะครับซึ่ง มันก็เป็นการรู้จักแบบ ไม่ได้อะไรมากมายเป็นผิวผิวเผินๆอะไรพวกนั้นนะครับแต่ว่าเขาก็นำสิ่งที่เขาได้พบผู้คนพบปะผู้คนนำ มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับในการที่จะมาคิดวิธีการเลือกตั้งนะครับ คือก็เหมือนกับพบปะทุกคนแล้วเขาก็ ค่อยพูดจาพูดคุยแล้วก็แอบจำสิ่งดีๆของแต่ละคนที่เขาเคยเจอมาแล้วเขาก็นำมาใช้ กับในประเทศไทยซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันกับที่เขา จะมีการ เขาเรียกอะไรนะผูกพันกันนะครับในระยะยาวนะครับสุดท้ายเขาก็ต้องทำเพื่อประเทศชาติแล้วก็เขาจะต้องมา compare กันระหว่าง ฝั่งจีนฝั่งรัสเซียฝั่งอเมริกาซึ่งถ้าเกิดเขา เป็น ผู้ที่ดูจากการ รบฆ่าฟันกันในปัจจุบันเขาก็น่าจะประเมินเหตุการณ์ได้ว่าถ้าเกิดเราไม่ไปยุ่งกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเราก็น่าจะเอาตัวรอดได้นะครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับแต่ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับปตท.ยังเห็นว่า MACD ยังคงต่ำกว่าเส้น Signal นะครับแล้วก็ต่ำกว่าเส้น Zero นะครับราคาก็จะกลับ เราก็ย้อนลงไปต่อที่ราคา29 บาทได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านนักทุนก็ รอแล้วก็ มีความหวังนะครับว่าราคามันจะลงไปต่ำที่ 28 29 บาทในอนาคตอันใกล้นี้นะครับอีกตัวนะครับ TTB นะครับซึ่งตัว TTB นี่ถ้าเกิดเราสแกนใน volume ก็จะเห็นว่าเขาเป็นอันดับหนึ่งมาโดยตลอดนะครับราคาวันนี้ก็ตีบวกขึ้นไปได้อีกนะครับหลังจากที่ SET ราคา SET ปิดบวกขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าจังหวะของเขาก็ยังคง sideway ขึ้นไปที่ 1.7 นะครับ เดิมทีเราก็บอกว่าราคาของ TTB จะมีโอกาสไปที่ 1.7 หรือเป้าเขาอยู่ที่ 1.73 นะครับ โอกาสเขาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปนะครับถ้าดูจาก indicator ก็จะเห็นว่าจังหวะของ MACD นั้นคงชี้ขึ้น RSI ก็แตะที่ overbought นะครับแล้วก็มี volume ของนักทุนต่างประเทศเข้านักทุนภายในก็เริ่มทยอยขายนะครับเพราะว่าจังหวะมันคือจังหวะสูงสุดของเขาแล้วนะครับถ้าแตะต่ำสุดก็ต้องมาแตะด้านบนสุดแตะด้านบนสุดก็ต้องลงมาแตะด้านล่างสุดเพราะฉะนั้นนักทุนก็ลองพิจารณาดูจังหวะถ้ามัน sideway down ลงมาแล้วก็เป็นจังหวะขาลงเราก็ต้องขายออกก่อนนะครับแล้วก็มารอซื้อที่มาลงต่ำแค่นั้นเองก็เรียนให้นักทุนได้ลองพิจารณาแล้วก็เก็งกำไรกันดูนะครับเราดูแล้วก็เห็นว่ามันจะเป็นช่วงๆการขึ้นลงการแตะเส้นล่างเส้นบนก็เป็นไปตามที่เรา เรียนให้ท่านทราบนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับด้วยความเคารพนะครับท่านนักลงทุนครับ ยังไงซะก็อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่กรุณาโดเนทหรือกดปุ่มสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามากับช anel นี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็ลงทุนยังไงก็ขอให้ได้แต่กำไรนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ